ครับอันนี้ถือว่า คุณเป็นคนพุทธหรือเปล่าและศึกษาพุทธแบบไหน แล้วคุณมาล้อเลียนแต่งชุดใส่ทำตัวเหมือนพุทธเจ้าเนี่ย อันตรายนะครับ อันตรายนะครับ ในฐานะที่เป็นคนพุทธควรประณามและไม่ควรจะทำอย่างยิ่ง ในการที่จะแต่งชุด แล้วก็ใส่ กากหัวศีรษะเป็นพุทธเจ้าเนี่ยทำให้คุณเข้าใจผิด คุณในเหยียดพุทธศาสนาเต็มที่เนี่ยคุณเป็นพุทธหรือเปล่าศึกษาพุทธขนาดไหน วันนี้อยากให้ชาวพุทธของเรา ได้เข้าใจ การออกมา แต่งตัวเหมือนพุทธเจ้าแล้วมาแสดงธรรม มั่วซั่วไปเนี่ยอันตรายมาก รู้อะไรหรือเปล่าอย่าล้อเลียนความศรัทธาความเชื่อพุทธศาสนานะครับ ขอบคุณครับ